สวัสดีจ้าทุกๆคน เรามีโอกาสได้มาเที่ยวกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ เราเลยเก็บภาพมุมสูงจากโรงแรมมาฝากทุกๆคน สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะคะ ไปเลยจ้า ชมฝั่งนั้นแล้วก็กระโดดมาชมฝั่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวเพลิดเพลินชมความงามยามค่ำคืนของกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ไปด้วยกันนะคะ